Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอิมิเนนต์
Morning Story.
โรคเบาหวานภัยเงียบที่คุกคามคนไทยมากขึ้น จากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่า ทั่วโลกมีผู้ป่วยเบาหวานประมาณ สามร้อยแปดสิบสอง ล้านคน เป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้า ล้านคนต่อปี คาดว่าจำนวนผู้ป่วยเบาหวานจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เบาหวานอันตรายกว่าที่คุณคิด และอะไรคือปัจจัยสำคัญ และคุณเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรือไม่ พันธุกรรม พฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไปตามสังคม หรือไม่ออกกำลังกายให้เพียงพอ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองและคนที่คุณรัก
จากข้อมูลของโรคเบาหวานนะครับทำให้เรารู้สึกว่าตระหนักถึงโรคภัยต่างๆครับแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงรายการ Morning Story ของเราก็อยากเห็นคนไทยทุกคนครับมีสุขภาพดีขึ้นด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ในช่วงที่แล้วนะคะ ว่าเรามีทางเลือกในการรักษาสุขภาพให้กับผู้ป่วยในโรคกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะผู้ป่วยในโรคเบาหวานค่ะ จะเป็นอย่างไรช่วงนี้เรามีคำตอบกันนะคะ กับคุณณัฐยาโสภิตณัฐพงศ์เจ้าของสูตรชาสมุนไพรสำหรับผู้ป่วยเบาหวานภูมิปัญญาคนไทยค่ะ คุณป้อมสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ะ
ป้อมครับสวัสดีครับต้องรบกวนคุณป้อมด้วยนะครับผมถึงเรื่องราวของสมุนไพรที่สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานได้จริงๆแล้วมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ จริงๆแล้วมีหลายตัวนะคะแต่ที่เด่นๆเลยมันก็จะมีใบหม่อน
ครับ ใบหม่อน
เจียวกุหลาน
ค่ะ
ครับ
นี่คือมีมีรายงานแล้วมีวิจัยแล้วว่าสามารถลดและควบคุมระดับน้ำตาลและความดันได้
อืม อ๋อครับผม
แล้วก็ยังมีเอ่อเห็ดหลินจือ
ครับผม
ชะเอมเทศ แล้วก็มีอีกหลายตัวค่ะที่เป็นภูมิปัญญาของไทยเราเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณป้อมนั้นมาคิดค้นและวิจัยสมุนไพรค่ะ
คือที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างสูงสุดเลยพี่อะรู้จักคนหนึ่งเขาเป็นแม่ครัวประจำตำบล
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วอยู่ๆอ่ะเขาหายหน้าไปจากไอ้งานบุญวัดปกติเขาต้องเป็นแม่ครัวไงไป
ครับ
ค่ะ
งานบุญที่วัดเช่นงานศพงานบวชงานแต่งเขาจะต้องเจอเขา
เจอกันเป็นประจำ
ใช่แล้วอยู่ๆไม่เจอพี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่เขาไปไหนเขาบอกว่าอุ้ยนอนป่วยลุกไม่ขึ้นหรอก
ค่ะ
อ้าว
พี่ก็ถามว่าเขาเป็นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอะเป็นโรคเบาหวาน
อุ้ย
อืม
พี่ยังไม่รู้จักหรอกนะว่าโรคเบาหวานแปลว่าอะไรนะชั่วโมงนั้นแต่คุณยายพี่เล่าว่าไอ้คนที่เป็นเป็นฝีในท้องเป็นหนองที่ขาลุกไม่ขึ้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเขาจะมีตำรับยาของโบราณนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่ก็ฟังมาตั้งแต่เด็กพี่ก็เลยกะว่าถ้าต้มอันนี้แล้วพี่เขาอาจจะลุกขึ้นแล้วไปหาหมอได้
อืม
พี่ก็เลยไปเอาที่ร้านยาไปซื้อมาจากร้านยาแล้วมาต้มให้เขากิน
อืม
ปรากฏว่าเขากินไปเจ็ดวันพี่กลับไปดูไงว่าเขาเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
เขาก็ลุกขึ้นเดินกวาดบ้านเหมือนเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแผลเขาก็
อ๋อ
อืม
แห้ง
ค่ะ
อ้อ
นั่นแหละค่ะมันคือจุดประกายที่แบบว่าเฮ้ย ไอ้แค่เป็นพืชแค่นี้มันสามารถทำให้คนเราแบบจากที่นอนลุกไม่ขึ้นกินไม่ได้เนี่ยลุกขึ้นมาได้เลยเหรอพี่ก็เลยเริ่มศึกษาตั้งแต่นั้นมาค่ะ
ใช้เวลาในการวิจัยทดลองนานไหมคะ
ใช่
ก็ห้าปีอะค่ะ
อ
โอ้โฮ
อุ๊ยมันมันโจทย์หลายข้อค่ะ
ืม
ครับผม
คือแต่ละข้อนี้หนักๆทั้งนั้นเช่นอยากได้แค่กลิ่นดีรสดีนี่ก็เบาๆแต่บางคนก็อยากให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เช่นทานอาหารได้โดยที่แบบเออน้ำตาลไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาทดสอบอีกสองปีอะค่ะ
อืม ๆ ครับผม ครับ
อ
ครับผม เคยืมีเคสหนัก
ม
ๆ ไหมครับ ที่แบบว่าถึงขั้นช็อกไปแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกลับมาดูแลรักษาตัวเองได้น้ำตาลลดลง
มีค่ะหลายเคส
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีหลายเคสค่ะบางเคสที่ช็อกไปแล้วนี่คือเขาอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าต้องเวลาระดับน้ำตาลขึ้นสูงเท่ากับเลือดมันเป็นกรดนะคะ
ครับ อะฮะ ครับ
เขาก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าน็อกอะที่เขาเรียกน็อกน้ำตาลเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อย่างเคสอย่างเงี้ยพอพอได้ดื่มชาไปบ้างเขาก็จะกลับออกมาจากโรงพยาบาลเหมือนปกติ
คุณป้อมครับ อย่างผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับ เขาก็จะมีระยะหรือว่าระดับที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงในระดับที่มีน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงอะครับวิธีการในการที่จะดื่มแตกต่างกันไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แตกต่างกันค่ะถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเริ่มเป็น
ครับ
หรือเรามีญาติเป็นกลุ่มเสี่ยงเราเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแหละแล้วเราก็เพิ่งซักน้ำตาลปริ่มๆที่คุณหมอบอกว่าเนี่ยต้องคุม
น้ำตาลนะอา
อาหารต้องคุมอาหารแล้วนะไม่งั้นคุณต้องเป็นโรคเบาหวานแน่ๆในอนาคตอันใกล้นี้
ครับ ครับ
ก็หนึ่งซอง
อืม
ใส่ไปในถ้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ดื่มแทนน้ำ
ครับผม ครับ
แล้วก็เติมลงไปใหม่จนกว่ามันจะจืดก็เปลี่ยนก็คือดื่มธรรมดาบางๆ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราได้เป็นหนักระดับน้ำตาล สองสามร้อย
ครับ
ถึงขั้นมีแผล
คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วแหละ
คืออยู่ในกลุ่มหนัก
หนัก โอเคกลุ่มหนัก
เออค่ะแล้วก็ขึ้นตาอย่าง
อื้อ
ครับ
เงี้ยคือเราเป็นหนักไงคะ
ฮือ ค่ะ
แนะนำให้ใช้ชาห้าซองใส่ไปในกระติกน้ำร้อนเติมน้ำ
ครับ ครับ
หนึ่งจุดห้า ลิตรก็คือขวดใหญ่
อืม
ต้มให้เดือดห้านาทีแล้วเราก็ดื่มแทนน้ำมันก็จะได้เข้มข้นกว่าใช่ไหมคะเสร็จแล้วเมื่อมันหมดเราก็เติมน้ำไปอีกหลายๆครั้งจนกว่ามันจะจืดเป็นน้ำเลยแล้วเราค่อยเปลี่ยน
ครับผม ครับ อืม
อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่ออาการต่างๆเราจะดีขึ้นนะคะ
ครับผม คุณป้อมอีกคำถามหนึ่งครับ คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะเคยชงชากันมา
ค่ะ
หรือว่าชงสมุนไพรหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วแต่วิธีการที่ถูกต้องหรือว่าถูกสุขลักษณะมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ต้องชงยังไงครับ
ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเอาเอาชาทั่วไปเลยก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราเป็นใบชาอย่างเงี้ยเราไม่ทราบว่าจะมีผงไหมอะไรไหมเงี้ยเราก็ควรจะรินน้ำใส่ไปแล้วเททิ้งหนึ่งครั้ง
คือมีการกรอง
ใช่ทิ้งไปเลยหนึ่ง
อืม
อ๋อล้าง
ครั้งเหมือนล้าง
ค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราแต่น้ำที่ใช้ต้องเดือดนะคะเพราะว่าการที่เราใช้น้ำเดือดเดือดในการชงมันจะทำให้สมุนไพรที่อยู่ในนั้นออกมาแบบว่าได้เต็มที่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีผลต่อการเวลาเราดื่มเราก็ได้คุณค่าเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วน้ำเดือดมันยังเป็นน้ำที่ได้รับการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
ครับ
อื
แต่มันก็ได้ประโยชน์สองอย่าง
ม
ๆ พี่ป้อมครับ จากที่พี่ป้อมได้ช่วยเหลือคนสร้างทีมขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์ในการศึกษาสมุนไพรมามากมายเลยครับ พี่ป้อมมองย้อนกลับไปที่ตัวเองแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก มีความสุขทุกครั้งภาคภูมิใจทุกครั้งว่าเอ่ออาชีพที่เราเลือกงานที่เราทำมันส่งผลกับความสุขเป็นวงจรก็คือตั้งแต่คนปลูกเขาก็มีความสุขเพราะเขารู้ว่าเขาปลูกเพื่ออะไร
ครับ ครับ อา
ค่ะ
อย่างคนอย่างพี่ส่งต่อไปให้ตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรหรือลูกค้าก็ยังแบบกินแล้วได้ผลกินแล้วแบบโทรกลับมาเล่าโทรกลับมาสารภาพว่าหาว่าพี่เป็นหน้าม้าอะไรแบบนี้
ครับ ๆ ๆ
คือมันเป็นความสุขคือให้ได้นอนแล้วหลับสบายดีว่าเราเราทำประโยชน์
อืม
เพื่อคนอื่นโดยที่แบบว่า
อืม
มองเป็นธุรกิจให้เป็นเรื่องรองๆให้มันเป็นผลประโยชน์ของความสุขมวลรวมไว้ก่อน
ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าเออพี่ก็รู้สึกรักตัวเองนะหมายถึงว่า
อืม
ชื่นชมว่าเออเราก็ทำได้นะ
อืม
แบบรักษาภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายด้วย
ค่ะ
ใช่ แล้วมันเป็น
ดูแลคนรอบข้างด้วย
ภาคภูมิใจด้วยเนาะ
ภาคภูมิใจมากด้วยว่าอืมว่าเราก็โอ้ทำได้เนาะ
อา ครับผม ครับ
โอ้โฮ เชื่อเลยค่ะว่าพูดไปพี่ป้อมเองก็มีความสุขไปนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทางคุณป้อมนะคะ
ค่ะ
ฝากถึงคนไทยให้หันมาใส่ใจกับธรรมชาติและสมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือเอ่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราหันกลับมาดูแลตัวเองโดยการจะกินอะไรจะเลือกใช้อะไรให้ดูว่ามันจะมีผลอะไรกับร่างกายเราไหมคือถ้าเรารู้จักเลือกใช้สมุนไพรของไทยมันก็จะสามารถดูแลตัวเองได้แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ดูแลตัวเองเลยก็ขอให้หันกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าเป็นไปแล้วกว่าจะหายามารักษาตัวเองให้ถูกมันอาจจะเสียทั้งเวลาเสียทั้ง ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ยังต้องเป็นทุกข์ด้วยเพราะเพราะฉะนั้นขอให้กลับมาดูแลรักษาตัวเองในเบื้องต้นก่อนนะคะ
Morning Story ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณป้อมนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ซึ่งเชื่อได้เลยนะคะว่าวันนี้น่าจะทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ตระหนักในการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยมากขึ้น ขอบคุณคุณป้อมด้วยค่ะ
ขอบคุณคร
ยินัดีค่ะยินดีค่ะ
บ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ การที่ไม่มีโรคนะครับ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเลยละครับ และในช่วงหน้าเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อกับ Morning Story สักครู่เดียวครับ
Good Tips พริกไทยมีแคลเซียมสูงมาก โดยเฉพาะในพริกไทยอ่อน ซึ่งแคลเซียมเป็นส่วนสำคัญในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงอยู่เสมอ และยังสามารถป้องกันการเกิดภาวะกระดูกพรุนได้อีกด้วย
หนึ่งบาทเท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คุณผู้ชมว่ามีคลินิกแบบนี้อยู่จริง ๆนะคะ ที่คิดค่ารักษาพยาบาลแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า